สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงนิเคอิจีน ฮั่งเส็งไต้หวันและก็เกาหลี งวดประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน แต่ว่ามาดูย้อนหลังของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ว่าผลออกอะไรบ้าง สำหรับไทยเช้านะคะ เปิด เก้าแปดเจ็ดห้า เก้าแปดเจ็ดห้า นี่ค่ะ พี่น้องให้เด่น แปด ไปนะคะ แล้วก็เข้าเจาะด้วยนะ แปดเก้า ใครที่รูดนะคะ แล้วก็ ห้า นะคะ ห้าเจ็ด ใครที่รูด แปด รูด ห้า นะ ก็เข้านะคะ แล้วก็เข้าตัวเจาะด้วย ไทยเที่ยง เก้าสี่เจ็ดหนึ่ง เก้าสี่เจ็ดหนึ่ง อันนี้ไม่มานะคะ ไทยบ่าย แปดสามหกศูนย์ มา แปดสาม นะ มารูดนะคะ แปดสาม ไม่มีเจาะ ไทยเย็น ศูนย์แปดหนึ่งห้า อันนี้มาตัวเจาะนะคะ ส่วน ห้าหนึ่ง ไม่มี แต่ว่ามาเด้งบนล่างเลยเนาะ สำหรับไทยนี่เช้าเปิดเด้งบนล่าง เปิดบ่ายแล้วก็ปิดเย็นก็เด้งบนล่างด้วยนะคะ สำหรับไทยนี่ปังเลยช่วงนี้ ช่วงนี้หุ้นไทยมาดีมากเลยนะคะ นิเคอิเช้า หกหกแปดห้าห้า อ่า อันนี้ก็มา หกแปด นะคะ อ่า หกแปดแปดหก อยู่นี่ เนาะ แล้วก็มา ห้าห้า นะคะ รูดแปด รูดห้า แล้วก็เข้าตัวเจาะด้วย แปดหก อ่า พี่น้องไม่เห็นตัวนี้เนาะ แปดหกหกแปด นะคะ อ่า นิเคอิบ่าย สี่แปดเก้าสองสี่ นะ มา แปดเก้า อีกนะคะ สำหรับนิเคอิบ่าย นิเคอิมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย เช้าเด้งบนล่างด้วยนะ สำหรับจีนเช้า เจ็ดห้าศูนย์สองหนึ่ง อันนี้ก็มา ห้า อีกนะคะ นี่ จีนบ่าย สามแปดสามห้าสี่ นี่บ่ายมาเด้งบนล่างเลยนะคะ สำหรับบ่ายนะ แปดสาม ไม่มีนะคะ ห้าสี่ ไม่มี เข้าตัวรูดนะ สำหรับห้างบ่าย หนึ่งแปดห้าศูนย์เก้า หนึ่งแปดห้าศูนย์เก้า อันนี้ก็เข้า แปดห้า นะคะ เข้าตัวเด่นเลย และอันนี้เท่ากับได้สองเด้งนะ ถ้าสมาชิกรูด แปด แล้วก็ ห้า ก็จะได้ทั้ง แปด ได้ทั้ง ห้า ใช่ไหมคะ ก็ ก็ได้สองเด้งนะ อันนี้ถือว่าสองเด้งนะคะ โห เมื่อวานนี้ปังทีเดียวเลยนะคะ สำหรับไต้หวัน หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหก อันนี้ไม่มานะ ไต้หวันไม่มานะคะ เกาหลี หกสองศูนย์เก้าหนึ่ง เกาหลีก็ไม่มา มีแค่เกาหลีกับไต้หวันนะคะ ที่ไม่มา อ๋อ แล้วก็ห้างบ่ายเนาะ ห้างบ่ายไม่มา เจ็ดศูนย์เจ็ดสามหนึ่ง นะคะ สำหรับเมื่อวานนี้เขียวแดงเยอะเลยนะ กี่เด้งเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ อันนี้ถือว่าสองเด้ง เมื่อวานนี้มา สิบสาม เด้งเลยนะคะ โอ้ ปังทีเดียวนะคะ ปรบมือรัวๆ <laughs> ใครที่ติดตามพี่น้องเมื่อวานนี้ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ใครที่ได้ ใครที่ปังเมื่อวานนี้ คอมเมนต์บอกพี่น้องด้วยนะ พี่น้องจะได้ดีใจด้วยนะคะ ขอแสดงความดีใจด้วย ปังเลยนะคะ สำหรับเมื่อวาน เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมจริงๆเลย เขียวแดง สิบสาม เด้งนะคะ อย่างที่บอกนะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องลังเล ถ้าเราลังเลนี่ก็ ก็จะอาจจะพลาดนะคะ ก็คือ ล่าตามนี้เลยนะคะ เช้าบ่ายนะ ถ้าเช้ามาแล้วจะบ่ายก็หยุดก็ได้นะ แต่หรือจะตามอีกก็ได้ เพราะว่าบางทีเขาก็มาค่ะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเห็นไหม อย่างเงี้ย มาเด้งด้วยนะคะ คือเราก็เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ แต่ว่าการพลาดหรือว่าจะชัวร์สุดถ้ามาเช้าแล้วก็บ่ายก็หยุดไป การพลาดเราจะได้ กำไรเต็มๆใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาลุยกันต่อสำหรับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนาะ ยี่สิบสี่ นะคะ พี่น้องให้เด่นนะ เน้น เน้นรูดนะคะ สี่ แล้วก็สอง นะ สี่ สอง นะคะ จับคู่ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก นะคะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด แล้วก็สอง แปด นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่ะ เนาะ สอง สอง นะคะ สอง เจ็ด แล้วก็สอง แปด นะ นี่เน้น สี่กับสอง พี่น้องเผลอหลับไปค่ะ หลับง่วงมากเลย แล้วก็เพลียๆด้วยพอดีไป เมื่อวานนี้ไปละของวันพุธนะคะ พี่น้องไปรับวัคซีนมานะคะ เข็มแรก วัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ไปรับมาเข็มแรก พอกลับมาถึงบ้านก็กินข้าว กินข้าวเสร็จก็ รู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆ ก็เลย เผลอหลับไปนะคะ รู้สึกตัวขึ้นมา อ๋อ กลางดึกก็เลยอ่ะ มาทำคลิปซะหน่อย เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็จะนอนต่อนะคะ ก็จะนอนต่อ สำหรับคลิปแนวทางก็คงจะลงให้ได้แค่หุ้นนะคะ หุ้นเช้า ส่วนฮานอยก็ไม่ได้ลง แต่ว่าเดี๋ยวพี่น้องจะไปลงให้ที่ชุมชนแล้วกันนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ติดตาม ฮานอยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องไปลงให้ที่ชุมชนแล้วกันนะ แต่ว่าอันนี้พี่น้องลงให้หุ้น แนวทางหุ้นนะคะ หุ้นเช้าหุ้นบ่ายนะ สี่กับสองนะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองเจ็ด แล้วก็สองแปดนะคะ อันนี้ย้ำอีกหน่อยปากกา ปากกาไม่ค่อยชัดเลย อ่ะสี่สองนะคะ สำหรับหุ้นวันนี้เราก็มาลุ้นกันเนาะขอให้เป๊ะขอให้ปังเมื่อวานสิบสามเด้งวันนี้ก็ขอให้มาสิบเด้งขึ้นแล้วกันเนาะขอให้มาสิบเด้งอีกนะคะสิบเอ็ด สิบเด้งขึ้น อ่ายังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะอยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ